เคสนี้จากการทานอา
ได้ค่ะ
หารเสริมเซอร์นิตินนะคะโอเค
ค่ะ อาหารเสริมเซอร์นิตินค่ะ คือหนูนะคะ เป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ย เป็นความดัน เบาหวาน ไทรอยด์เป็นพิษ หัวใจโต ข้อเข่าเสื่อม กระดูกพรุน ที่หนูเป็นอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนา ร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปร กลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมาก เหนื่อยเหนื่อยมาก เสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูก ก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีเนี้ยที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะ เพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เขาก็ไม่ยอมให้เจาะ คุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณ3 เดือนนะคะ2 เดือนกว่าถึง3 เดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะ คือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้ว ไตหนูทำงานเหลือ 8% คุณหมอบอกว่า
โอ้
ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้ว คุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค หมอนัดแล้วนะคะ วันที่4 ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้ว ฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าว วันที่3 ตุลาเขามาหาหนู เอาเซอร์นิตินมาค่ะ เอามาให้หนูสองตอนแรกมา2 กระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่หมวยเชื่อบังนะ
อือฮึ
ตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
ยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น <laughs> พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย ไม่มีทางหายค่ะ ค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจาก2ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไป6.8 ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือ6.8 แต่ของคนอื่นเนี่ยถึง10ถึงจะฟอก แต่ของหมวยทำไม6.8 แล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
อืม
หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดัน คือโรคทุกอย่างในตัว
อย่าง
มันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อือฮึ อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเค กินก็กินวะ เพราะเราเชื่อในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอด เพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่ 3-4 เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำ แถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเค เราก็เลยเชื่อ อ่ะเอาวะ กินก็กิน กินโดยไม่เชื่อ แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็กินค่ะ กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไป12 วันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก 6.8 เหลือ 6.6 ตอนนั้นกินแค่2 กระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุง ต้องรอให้พี่สาวพยุง ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ครับ
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
12 วันค่ะ
2 วัน
อ๋อโอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้
อือฮึ
แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่ค่ะ
อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจาก80 กว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณ40 กว่าโล
อ
ตอนที่เป็นนะคะ
ืมสุดยอดมาก
แล้ว จะมีรูปแล้วก็จะดำค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไป
คือ
ค่ะ
นี่ผมดู
หน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ
ครับ
แต่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้น หนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
นะคะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ
หนูอยากหายดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตอ่ะมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้อ่ะมันต้องเป็นเพราะยาตัวนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บหนูก็กินหมดไป1ชุดพอกินหมดไป1ชุด
ครับ
จาก 6.8 มา 6.6 แล้วเหลือ 6 โอ้โห
ครับ
happy มากค่ะ
โอ้สุดยอด
ยินดีมากทีนี้เริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเรา
ครับ
เป็นไขมันพอกตับหนูกินแล้วดีนะขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะพอเขากินเขาก็โอเคค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่3ค่าไตหนูเหลือ4คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไต
โอ้
สุดยอด
ยอด